สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด่นผู้ชายโพสต์แล้วหลังแต่งงานซ้อนทะเบียนสมรสจากกรณีที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อปันปันหมูแก้วได้ออกมาเผยแพร่คลิปบุกงานแต่งสามีพร้อมโชว์ใบทะเบียนสมรสโดยในคลิปขณะนำทะเบียนสมรสไปงานแต่งงานของสามีตัวเองซึ่งกำลังเข้าพิธีรดน้ำสังกับผู้หญิงคนอื่นทั้งที่ตัวเองก็ยังไม่ได้หย่าขาดงานนี้ทำเอาโลกออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากล่าสุดด้านฝ่ายชายก็ได้ออกมาโพสต์หลังจากเกิดเรื่องราวโดยเจ้าตัวนั้นได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวโดยระบุข้อความว่าขอโทษทุกคนด้วยครับผมผิดเองคนเดียวอีกฝ่ายไม่รู้เรื่องด้วยเลยสักนิดท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ